สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่คนเดิมครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคุณยายแกรนนี่กันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเล่นแบบว่าโหดๆหน่อยครับ ซึ่งผมจะเล่นคือโหมดง่ายครับ แล้วก็เอานี้กัน ผมก็ไม่รู้ว่าภาษานี้เป็นอะไรเพราะผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยทำอะไรก็ได้นะ โอเค งั้นเอาแบบนี้กันมา เริ่มเล่นกันเลยครับมา ซึ่งแกรนนี่ก็มีในคอมแล้วครับ แต่ว่าในคอมไม่ค่อยอัปเดตเหมือนกับในโทรศัพท์เท่าไหร่ และแกรนนี่ก็มีอีกเวอร์ชันนึงครับ เป็นเวอร์ชันรีเมคครับมา โอ้โห หัวใจผมเต้นแรงมาก โอ้โห นี่ไง โอ้โห เปิดมาเลือดอาบเต็มกระจก เปิดมาก็ตามสเต็ปเลยครับ ผมเคยเล่นมาแล้วครับ โอ้ ผมเคยเล่นมาแล้วครั้งนึงมา เปิดมาก็ตามสเต็ป นี่ของเพื่อเรียกคุณยายออกมา อะไรนะ พร้อม 1 2 3 คุณยายมาแล้วมาแล้ว โอ้โห นั่นยายจ๋ามาแล้ว โอ้โห โอ้โห เสียงเงียบลงแล้ว นั่นเวลาอยู่ ยายจ๋ามาไหม คลิปนี้ผมจะไม่เอาตัวรอดครับ แต่ผมจะทำการ ตายอย่างเดียวเลยครับ เพื่อหาฉากจบครับ เจออะไรวะ โอเค ตรงนี้ยายจ๋ามาไหม ยายมาแล้ว โอ้โห นั่นหัวเราะ ยายไปทางนู้นแล้ว ทุกคิดว่าผมจะไปครับ ไม่ไปหรอก นั่นยายเห็นเราแล้ว เฮ้ยจ้ายายจ๋า ทุกคนเตรียมพร้อมรับฉากจ็อบสแกร์ ยายมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ เงียบ ยายจ๋าเห็นเปล่า เห็นไหมล่ะคุณยายรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย ตายท่าแปลกๆ วันที่สอง คลิปนี้ผมจะตายอย่างเดียวครับแต่หลังจากที่ผมเล่นด่านนี้จบผมก็จะทำการเล่นโหมดแบบว่าโหมดอะไรนะ โหมดไม่อยู่บ้านต่อครับ <coughs> เพื่อมาดูซิว่าถ้าคุณยายไม่อยู่บ้านจะเป็นไง เอาละ ไปเต้นแรง แรงเต้นอย่างรัวเลย มาดูคุณยายมา คุณยายมาตรงนี้เจ็บผมกดเลยดีไหมเนี่ย ยายไปห้องนะ ไม่นานเลย รู้สึกว่ายายจะแน่แค่ไหน เพราะว่ายายรอให้เราออกยายกำลังดักเราอยู่แน่นอน นั่นเสียงฝีเท้ายายออกมาแล้ว ยายดีหรือเปล่า <laughs> ดีไหมยาย ดีไหมดีไหมจ๊ะยาย โอเค ยายจ๋ายายจ๋า เสียงอะไรฮะเผื่อก็จะได้มีเกินเยอะ
Where are you?
คุณยายมาแล้วยายมาแล้ว ยายจ๋าเอามาสิยายจ๋าจ๋า นี่หนีแบบนี้ <laughs> ยายจ๋ายายจ๋า โอ้โหตายหลับเลย โฆษณา I'm gonna try to โอเคทุกคนเมื่อกี้โฆษณามา ที่เดียวจะได้หมดไม่อยู่บ้านครับ อยากรู้จริงทำไมผู้พัฒนาไม่ให้เราอยู่ ไม่ให้เราออกหน้าต่างเลยนะ เก็บตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะหาฉากตายครับ รอให้ยายมาปุ๊บ ชื่อ โอ้โหตู้จับแก นี่ครับ อันนี้ผมจะเอาแต่ตายครับ <coughs> ก็คือผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นครับ แต่ผมเล่นไม่เป็นครับ ผมก็ดู YouTube Channel หลายช่องมากที่เล่นเกมนี้ครับ แต่ผมเล่นไม่เป็นครับ ตัวยายมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดไม่อยู่บ้านครับ เพื่อที่ผมจะได้ออกไปครับ คือถ้าเกิดว่ายายอยู่ดีผมเล่น ได้แล้วจ้า ได้แล้ว เอาว่าติดนะ เดี๋ยว มาคือยายแก่ครับยายสบาย โอ้โห โอ้โห แก่ ตกใจ ขอบอกไว้นะว่าถ้าเกิดว่ามียายอยู่นี่ผมจะเอาแต่ตายครับ ถ้าเกิดว่ายายไม่ โฆษณามา วันที่ 5 วันสุดท้าย เดี๋ยวทุกคนคิดว่าจะจบแล้วครับ ไม่จบหรอกครับ ผมจะเล่นแบบว่า ตายตรงนี้ นั่นยายมา นั่นได้เห็นหน้ายายแล้วครับ เฮ้ย เป็นไงล่ะแก สั่งสอน ต้องสั่งสอน นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย ยายจ๋า จ๋า ทำอะไรอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ไม่ต้องพูดยายจ๋ากับฉันเลย เฮ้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  ที่นี่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่ายายจ๋า ยายจ๋า ยายจ๋า เฮ้เฮ้ หวัดดี ดูข้างล่างสิ ไม่ได้ยายจ๋า ยายทำอย่างนี้นะ ไม่ต้องพูดยายจ๋ากับฉันเลย เฮ้เฮ้ ลงไปซะ บาย เอ้ย อย่า game over ทุกคนว่าจบแล้วเหรอครับ ไม่จบหรอกครับ เพราะผมจะเล่นอีกโหมดหนึ่งคือโหมดยายไม่อยู่บ้านมา โหมดนี้ไม่ต้องห่วง ยายไม่อยู่บ้านหรอกครับ ขนาดจะเรียกยาย ยายก็ไม่มาหรอกครับ ก่อนอื่นผมก็มาลืมสังเกตว่าเล่นโหมดไหนนะ มาดูกันสิว่ายายจะมา โอเค ยายไม่มา ก็เท่ากับว่านี่โหมดปลอดภัย มา เราก็จะหาของไปเรื่อยเปื่อยครับ นี่แล้ว โหวตปุ๊บเจอปั๊บเลย โอ้โห นี่ตุ๊กตาหมี ผมว่าจบเพียงแค่นี้ครับทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ โอ้โห วันนี้นี่ผมชอบตายมาก โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย